สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมลุงติดเกม 1992 อีกแล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม racing master ครับผมตอนนี้ก็เพิ่งอัปเดตใหม่นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่าอัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะเราไม่ต้องดูตรงนี้แล้วกันเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ ไป มาแล้วครับ นี่รถลุงติดเกมมาแล้วครับผม รถลุงติดเกมนะกับ Lamborghini SUV นะครับผมเนาะจากซีซั่นที่แล้วนะ กิจกรรมใหม่นะครับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาดูบ้างว่าเราเจออะไรบ้างนะครับผมว่านี่ครับผมสิ่งแรกที่เราควรจะดูนะกาชาครับผมมาแล้วครับผม รถใหม่ครับผม บูกติ ชิลอนครับผมมาแล้วฮะโหสวยงามตะการตาจริงๆครับ ของแท้เอาเรื่องครับบูกติชิลอน15ครับผม อย่างสวย เป็นไงครับน่าจัดไหมตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 13,000 แล้วก็มีกุญแจอยู่10 ดอกนะผมว่าจะลองตามล่าดูนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับตอนนี้มีรถคันใหม่นะครับ อยู่ที่สาย Extreme นะครับทีมของ Extreme นะครับคันนี้นะ บูกติชิลอนนะครับผมแล้วก็มี Audi RS7 นะครับอันนี้สมรรถนะนะครับผมเนาะเป็นคลาสตำนานนะครับสามารถทดลองขับได้นะครับผมเนาะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นนิสสัน อะไรเอ่ยตัวนี้ นิสสันซิลเวียหรือเปล่านะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ R99 นะครับคันนี้ถ้าได้ทดลองได้30เพชรด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยไปทดลองกันนะครับ ส่วนรถพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตอนนี้คันที่น่าสนใจนะผมว่าน่าจะเป็นคันนี้นะสำหรับแพทใหม่ของเรานะครับผมเนี่ย มาดูกันรถใหม่นะครับ ไปเราไปดูอย่างอื่นหน่อยดีกว่า quest ก็นี่ครับผม quest ตัวนี้น่าจะต่อจากเดิมนะยังไม่มีอะไรนะครับ เช็คอินก็ต่อจากเดิมครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็ยังคงต่อจากเดิมนะลุงยังเล่นได้แค่13 วันอยู่เลยนะครับ quest เริ่มแล้วนะครับ quest ตัวนี้ถ้ามี quest ตัวนี้เริ่มใหม่นะครับก็จะมี สัญญาซีซั่นใหม่ครับผมตัวนี้นะ มาดูรถตอนนี้แจกเป็น รถ โลตุสหรือเปล่ามันอ่านว่าโลตุสใช่ไหมครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ครับ430ตัวนี้ รอบที่แล้วก็น่าจะเป็นไทเคน ไทคานรอบที่แล้วน่าจะเป็นไทคาน รอบนี้แจกคันนี้นะครับถ้าใครซื้อก็นี่เลยครับ ทำกิจกรรมเราปลดล็อกมาถึงนี้เราก็จะได้บวก5อย่างแน่นอนนะครับ เราจะได้คันนี้บวก5เลยครับผม ตัวนี้น่าจะปลดล็อกอยู่ที่ เริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้น่าจะ150 บาทนะ ตรงนี้ก็ น่าจะอีกราคา1699ตรงนี้น่าจะประมาณนั้น ตัวนี้สัญญาพาร์ทก็ไม่มีอะไรมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูมีอะไรอีกกิจกรรม ก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ มาดูครับผมก็ได้ลองทดลองเล่นมาแล้วนะครับ หลายตา ขนส่งสุดขีดครับนี่ครับผม มีกิจกรรม ใบไม้ผลิ ไล่ล่าสายลมนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวพาไปดูมาสอนเล่นกิจกรรมเลยครับผมเผื่อใคร ยังไม่เคยเล่นนะครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับ มันจะให้เราเก็บสะสมดาวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะแลกรับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ลุงก็ได้ทำไปแล้วทั้งหมด 18 ดาวนะครับ เราก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับ เราก็ทำอีก 27 อะไรอย่างนี้มันก็จะได้ไปนะครับ quest ก็ เราจะได้กล่องพวกนี้มานะครับเนี่ย กล่องพวกนี้แหละที่เราจะเอาขนส่งนะครับ เดี๋ยวรู้วิธีการแต่ลุงทำตันแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการครับ มันจะมีกล่องขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะถ้าเราเก็บสะสมมาได้นะส่วนกล่องมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับ กล่องนี้คือสุ่มเลขนะครับ ส่วนกล่องนี้จะมีเลขอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้จะมีเลขข้างในอยู่แล้ว คราวนี้เราต้องกด1ครั้งมันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ ตัวเลขมันก็จะกลายเป็น2ตอนแรกสมมุติว่ามันจะยังไม่มี3อันนี้นะมันจะตัวนี้สมมติกลายเป็น2ตรงเนี้ยเราต้องบรรจุน้ำหนักตามขีดพิกัดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าขีดจำกัดน้ำหนัก21กิโลน้ำหนักขั้นต่ำ15กิโลนะครับตอนนี้เนี่ยที่ลุงบอกกันเนี่ย2บวก6เป็น8บวก1เป็น9บวก2เป็น11นี่น้ำหนักรวมจะโชว์ตรงนี้นะครับเราต้องใส่น้ำหนักไปให้ได้ทั้งหมด15ขึ้นไปแต่ไม่เกิน21นะครับแต่ถ้าใครได้ประมาณ17 18 19เนี่ยมันจะได้3ดาวนะนี่ถ้าเกิน16แต้มมันจะได้3ดาวนะครับ ถ้าเรา นี่ครับผมถ้าเราใส่ไปทั้งหมด15เราจะได้1ดาวถ้าเราใส่ไป16มันจะได้แค่2ดาวนะครับแต่ถ้าเราใส่ไป19ขึ้นไปเนี่ย ที่ไม่เกิน21นะครับ21ได้นะแต่ไม่เกิน21นะครับอันนี้จะได้3ดาวนะพอเรากดเสร็จปุ๊บสมมติตรงนี้เราเป็นเลข21ใช่ไหมครับผม สมมติเราได้19 20 21อะไรก็ได้เราก็กดออกรถไปปึ้งมันก็จะผ่านคนนั้น เราก็จะมารับรางวัลตามดาวที่เราทำได้นะครับดาวก็จะรวมกันตอนนี้ลุงได้18ดาวนะครับ นี่ดาวก็ของแต่ละคนที่ลุงส่งมานะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะสำหรับ กิจกรรมใบไม้ผลิตัวนี้นะครับ ไล่ล่าสายลมก็ง่ายๆประมาณนี้ก็เข้ามารับของรางวัลกันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตัวนี้ท้าทายตัวนี้ลุงก็ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็อีกหนึ่ง สิ่งใหม่ที่ลุงเห็นนะลุงก็ไม่ได้อ่านนะแต่เอาที่เราเล่นแล้วเจอก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับการแข่งขันนะครับมันจะมีการท้าทายเกิดขึ้นแล้วนะครับผม เนี่ยครับเห็นลูกอมด้านซ้ายตรงนี้ไหมครับผมเนี่ยเห็นลูกกวดเนี่ยไหมครับ ตัวนี้แหละครับผมมันจะมีการวางเดิมพันกันนะครับณตอนที่เราวางเดิมพันนะครับเราจะกดเข้าไปปุ๊บมันจะสุ่มคู่แข่งของที่เหลือให้เรานะมันจะปิดรถคู่แข่งไว้นะครับเราก็ถ้าเรามั่นใจว่ารถเราแรงเราก็กดเดิมพันไปมันก็จะเดิมพันถ้าแพ้เราก็เสียถ้าชนะเราก็ได้นะครับเราแค่ชนะคนที่เราเดิมพันด้วยแค่นั้นก็พอนะครับแต่เขาจะปิดรถของคนที่เรากำลังจะเดิมพันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เดิมพันกับเราเขาก็จะไม่เห็นรถเราเหมือนกันนะครับจนกว่าเราจะกดเดิมพันไป1ครั้งนะครับถ้าเรามั่นใจว่าชนะเราก็กดคูณ2ไปเลยครับ ส่วน ลูกอมตัวนี้ก็จะ เอาถูกไปนำให้เป็นของรางวัลนะครับ โอเคครับนี่ครับผมถ้าเกิดเราทำได้มันก็จะมีของรางวัลให้เรื่อยๆนะครับนี่คือ การเก็บเพชรของเราด้วยนะครับผมเนาะเราหาเพชรได้จากตรงนี้นะครับนี่คือกิจกรรมนะครับผม เบื้องต้นก็น่าจะ ที่ลุงเจออยู่นะครับก็ประมาณนี้ ยังไม่ได้มีอะไรนะ สำหรับการรีแรงนะครับเนี่ยรถของเรา ก็จะ ของเดิมลุง สมมติคันนี้แล้วกันของเดิมลุงเล่นไป 1,500 นะของเก่าเรา 1,500 มันจะปรับลดเหลือ800นะครับแต่ถ้าเราเล่นไม่ถึง 1,500 นะอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 1,499 ก็จะปรับลดเหลือ600นะครับแต่มันยังนับคะแนนรวมเหมือนเดิมนะครับสำหรับของรางวัลก็ไม่มีแล้วนะครับที่เป็นเพชรนะครับเนี่ย ไม่มีแล้วเท่าที่ลุงดูนะ สำหรับใครที่ ไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นถึงแล้วมีหรือยังก็ยังไม่มีนะเพราะลุงยังเล่นไม่ถึงอันดับ เทพแห่งแข่งความเร็วเนี่ยครับผมก็ยังไม่ถึงก็ไม่มีเพชรแล้ว ก็น่าเสียดายอยู่เพชรเราก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม รายละเอียดก็ประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราลองขับรถใหม่ดูสักหน่อยไหมล่ะ เผื่อใครอยากดูรถใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูครับ เอาแค่นี้พอเราไม่คงไม่มีปัญญาไปตีบวก2บวก3นะครับ ชิลอนนะครับตัวนี้บุกติ เห็นเขาว่ามันก็แรงใช้ได้อยู่นะเพราะลุงแข่งในแรงเจอก็ใช้ได้อยู่ แต่ที่ลุงเล่นก็น่าจะ ลุงก็ยังชนะอยู่นะเอาเวตาดอไปแข่งนะ SVJ ก็ชนะอยู่ครับ เสียงหนักแน่นใช้ได้ฮะ ชนฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราทดลองนี่เราก็จะได้ ตั๋วฟรีมา1ใบนะครับ ตั๋วสุ่มฟรี1ใบ ลองดูไหมฮะ จัดไปครับผม เผื่อมันออกล่ะ ใครจะไปรู้ <laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ขาวซิดลอตขาวสลิดอย่างนี้ คันนี้ไม่ได้ใช้ โอเคครับ ก็ กิจกรรมก็ประมาณนี้ แล้วก็มีแผนที่เพิ่มมาใหม่อีก1แผนที่นะครับผม ไม่รู้มันดูตรงไหนเหมือนกัน ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะ ผมลุงว่าประมาณนั้นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรีแรงแล้วก็ขึ้นสัญญาซีซั่นใหม่นะครับผม กิจกรรมใหม่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับรถใหม่นะครับผม สำหรับลุงก็น่าจะเฉยๆนะ รู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าวันนี้ลุงเก็บแรงมาก็ เจอเกือบทั้งวันอยู่ครับผม มีคนสุ่มได้แล้วแหละเยอะอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็น1ใน3คันที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แบบจนเราสู้ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้หนักจนแบบอเวทาดอร์เราสู้ไม่ได้นะครับ ยังสู้ได้อยู่นะ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมเนาะ คนไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ทักมาหาลุงได้แล้วกันนะครับ คอมเมนต์บอกได้ คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะมาตอบให้ว่ากิจกรรมนี้ทำอะไรยังไงนะครับผมเนาะ โอเคไหมครับผม ไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมลากันไปก่อนกับ Racing Master ช่องลุงติดเกม 1992 ครับผม